ก็จะเป็นการติดตั้งบังโคลนนะครับ ซึ่งสั่งมาจาก Shoppy นะฮะ Shoppy อันนี้แสงเยอะไปหน่อย เนี่ยครับ สั่งจาก Shoppy นะฮะ ทีนี้มันจะมีด้านหลังนะครับ เนี่ยเดิมๆเป็นอย่างเงี้ย เวลาเราแกะออกมาเนี่ยมันจะมีบังโคลนซ้ายขวามาอย่างนี้ นะครับลำโพงซ้ายเอ่อบังโคลนซ้ายขวามาอย่างนี้นะครับผมเนี่ย เนี่ยมันมาอย่างนี้ เนี่ย นะครับ นี่ผมติดไปแล้วฝุ่น ที่เวลาเราใส่อันนี้ก็อยู่ด้านด้านซ้ายด้านซ้าย นะครับ มันก็จะมีน็อต น็อตตัวนี้นะครับผมเนี่ยน็อตตัวนี้ เนี่ยน็อตตัวนี้ก็เป็นสี่แฉก แต่ว่าตัวเล็กมากเป็นเหลี่ยม พ่นกันสนิมมาจากโรงงานในจีนนะ ซึ่งมันติดอยู่ด้านใต้ ด้านใต้บังโคลนตรงนู้นนะ นะครับ แล้วก็จะมีกิ๊บเหล็กอยู่ตัวนึงซึ่งเป็นตัวเมียเนี่ยคล้ายๆตัวเมียแล้วก็ เอาไอ้ เกลียวตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับผม นี่ผมก็ไขไอ้น็อตตัวนี้ออกมานะด้วย ด้วยผมมีบล็อก แจบล็อกอยู่เนี่ยนะครับผมเนี่ยเยอะแยะผมก็เลือกให้มันหัวพอดี นะครับเพราะว่า ใช้สี่แฉกเนี่ย เนี่ยครับใช้ สกุไลหรือไขควงสี่แฉกมันลำบากเหลือเกิน ในการเข้าหัวตรงนี้ครับผม เนี่ยมันไม่ค่อยจะออกนะครับผม แล้วมันมีขี้สนิมด้วยผมก็เลยใช้แบบนี้ เนี่ยครับผมลองโป๊ะจบเลยแล้วผมก็ไขออกมานี่อันนี้มาจากโรงงานเมืองจีนนะครับเนี่ย นะ มาจากโรงงานเมืองจีนตัวนี้ นี่ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไขออกมาทีนี้พอไขออกมาปั๊บ บังโคลนที่ซื้อมาจาก Shoppy ที่ลูกชายซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีสี่อันนะครับ เนี่ยครับผมเมื่อเราไขออกมาเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้จะไขไปที่รูน็อตตัวนี้นะครับเนี่ยเข้าไปในนี้ก็จะไปยึดติดกับล็อกตัวเมีย ส่วน ข้างๆเนี่ยครับที่มันอยู่ได้เนี่ยมันมีลิ้นนะฮะถ้าสังเกตเนี่ย สังเกตดูครับมันมีมันมันจะมีลิ้นอยู่เนี่ยมันมีลิ้นอยู่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมีลิ้นอยู่ ลองหมุนดูนะครับผมเนี่ยมันจะมีลิ้นอยู่เพราะเราก็จะเอาลิ้นตัวเนี้ยนะครับเนี่ย เนี่ยมันมีลิ้นอยู่ลิ้นตัวเนี้ยจะเกี่ยวสองอันเนี้ยนะครับลิ้นสองอันเนี้ย จะเกี่ยวกับ ขอบบังโคลนอันนี้ จะเกี่ยวกับขอบบังโคลนนี้เดี๋ยวลองไปดูมันมีขอบอยู่ครับผมเนี่ยมันมีขอบอยู่ เนี่ยครับผมมันมีขอบอยู่นะ เนี่ยครับขอบมันนะ เนี่ยครับมันมีขอบอยู่ เดี๋ยวไปส่องดูใช่ไหม นิดนึงนะครับทำยากนิด มันจะมีขอบอยู่ครับผม เนี่ยครับมันจะมีขอบอยู่เห็นไหมเนี่ยผมเอานิ้วยัดลงไปได้เนี่ยเนี่ย เนี่ยเพราะลิ้นนั้นก็จะอยู่ในขอบเนี่ยนะครับ นะแล้วก็จะเข้ารูป ก็ไม่มีอะไรมากด้านหลังก็มีแค่นี้เดี๋ยวผมลองใส่เลยดูนะ อ่ะลองใส่เลย เนี่ยครับ เนี่ยใส่เข้าไปแล้วประกอบแล้วแต่ว่า มันจะไม่ลงเห็นไหมครับมันจะไม่ลงดังนั้นเราจะต้อง จัดแล้วเอาลิ้นตัวเนี้ย มาเกี่ยวเนี่ยลิ้นตัวเนี้ยครับผม นะแป๊บหนึ่งนะ นะครับ เนี่ยมันมีขอบ ผมลองมาใส่ดูเนี่ย ใส่ดูเห็นไหมครับผมเสร็จแล้วผมก็จะเอาลิ้นเนี่ย ลิ้นตัวเนี้ยครับผมลิ้นลิ้นที่ว่าเนี่ยนะ เนี่ยมาเกี่ยวเข้ากับขอบเนี้ย นะครับสองอันเนี้ยเป็นลิ้นก็จะเกี่ยวเข้ากับขอบ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผม เนี่ยโดยการบี หรือดันจัดลูกแล้วให้มันเกี่ยว อ่ะโอเคนะครับผม เนี่ยจัดให้ได้รูป แล้วก็บีเพื่อทำลิ้นให้มันเกี่ยวครับผม เนี่ย กดกดอ้าๆอย่างนี้ก็ได้เพื่อให้มันลิ้นมันเกี่ยว ทำวิดีโอคลิปก็ลำบากนิดนึง เนี่ยเพื่อให้ลิ้นสองตัวนี้มันเกี่ยวกับขอบบังโคลนนะครับผม มันเกี่ยวไหมนะ น่าจะเกี่ยวแล้วนะครับผม ลองไปใช้ดูนะครับเกี่ยวยัง เนี่ยเกี่ยวเข้าในขอบหรือยังเกี่ยวแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยครับเกี่ยวแล้ว กล้องมันเข้าไม่ถึงนะครับ เนี่ยเกี่ยวแล้ว นะลิ้นลิ้นสองอันนี้เกี่ยวเกี่ยวขอบบังโคลน พอเกี่ยวขอบขอบบังโคลนเสร็จแล้วนะครับผมนะ เราก็จัดการจัดให้มันเข้าที่เข้าทาง นะครับลองเอากล้องมาไกลๆนิดนึง นะครับ เนี่ยเสร็จแล้ว โดยลิ้นสองตัวนี้จะเกี่ยว ลิ้นสองตัวนี้จะเกี่ยวขอบบังโคลนตัวนี้นะครับผมเกี่ยวขอบบังโคลนตัวนี้ นะครับอันเนี้ยเกี่ยวแล้วผมว่า อ่านี่เกี่ยวแล้วผมแหกดูแล้ว เดี๋ยวดูลิ้นตัวล่างเกี่ยวยัง ลิ้นตัวล่างก็เกี่ยวแล้วนะครับผมนะ อ่ะมีสองลิ้นตรงเนี้ย พอเกี่ยวเสร็จนะครับตอนนี้เราก็เอาไอ้เจ้าเนี้ย นะซึ่ง เป็นน็อตใช่ไหม เนี่ยเข้าไปขันด้านล่าง ทีนี้มันสามารถใช้มือเนี่ยอ้อมเข้าไป อ้อมเข้าไปในโพรงด้านหลังฝั่งเนี้ยเพื่อจะคลำหาน็อตตัวเมียก็ได้ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับขันเข้าไป นะครับขัน ขัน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  นะครับก็เครื่องมือผมมีแค่นี้ จากนั้นนะครับก็ถอดออกมาถอดออกมานะครับผม แล้วก็ใช้ตัวนี้ใส่เข้าไปต่อ อันนี้เครื่องมือครบหน่อยก็จะดีนะครับ อันนี้อันนี้ อันนี้ขันเข้าอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ไปดูที่หัวน็อต ไปดูที่หัวน็อตเลยนะครับผม เนี่ยครับผม อันนี้ขันออกนะครับ ขันออกนะ เอออันนี้ขันออกต้องเปลี่ยนหัวนะครับให้เป็นขันเข้า โอเค ผมขันออกมาเยอะเสร็จแล้ว ยุ่งหน่อยนะครับผม หัวน็อตมันเล็กนะครับกว่าจะเข้าที่เข้าทาง อ่ะได้ละ ปั่นเข้าไปนะครับผม เนี่ยครับผม ปั่นให้รู้สึกว่าตึงมือนะครับผม นะอยากปั่นมากอะเดี๋ยวขาเกลียวมันแหวนไอ้กิ๊บสังกะสีอะ ความรู้สึกในมือเช็คเอานะครับผม ปื๊ด ผมเช็คเอา ไม่ใช่ขันเนี่ยเพลินนะครับปติกปตึกแหวนแหกแหกกระจุยเอาพอตึงมือนะครับผม โอเคครับผม เนี่ยครับ ก็เสร็จแล้ว นะเสร็จแล้ว โดยขันน็อตเข้าไปตรงตรงตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับก็ใช้ลิ้น เนี่ยใช้ลิ้นสองตัว นะครับที่ว่าไปขัดเข้ากับขอบบังโคลนนี้นี่คือด้านหลังก็เสร็จแล้วทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ประมาณนี้ นะครับผมทีนี้ต่อไปด้านหน้า ด้านหน้านี้เนื่องจากพุกเนี่ยมีสมาชิกถามมาเยอะแยะเลยว่าซื้อที่ไหน บังเอิญผมเนี่ยมันมีรถมาเยอะแยะเลย หลายคันมาก นะครับเนี่ย ผมก็ชอบซื้อคลิปตัวนี้มาสะสมไว้ นะครับชอบซื้อมาสะสมไว้เยอะแยะไปหมด นะครับ เนี่ยชอบซื้อมาสะสมไว้ เนี่ยเป็นของที่ติดโรงงานจากจีนมาตัวเนี้ย เนี่ยติดรถมาเนี่ยครับมันสั้นนะ เนี่ยไซส์มันสั้นเห็นไหมครับผม ไซส์มันสั้น ไซส์มันสั้น เนี่ยพอไซส์มันสั้นเนี่ยมันกินไม่ถึงไอ้นี่คือตัวที่ติดรถมานะฮะ นะครับ โฟกัสก่อน แหมมันไม่โฟกัสให้เนี่ยมันสั้นมันไม่ถึงนะครับผม เนี่ยคือตัวที่ติดรถมาซึ่งผมเอาออก นะทีนี้ไอ้สี่ห้าถุงของผมเนี่ย <laughs> ปรากฏว่า ไม่มีไซส์ไหนที่มันพอดีเท่ากับที่ผมใส่ไว้ข้างด้านหน้านู้นนะใส่ด้านหน้านู้นนะ โอเคนะ ทีนี้ของด้านหน้าเนี่ยครับมันจะไม่มีคลิปล็อกแบบด้านหลังมาให้ที่เป็นบาร์แต่มันให้ตัวเหล็กมานี่ครับผมตัวเหล็กตัวเนี้ยนะเนี่ย เนี่ยครับถอดออกมาเป็นคลิปแทน นะครับซึ่งจะสามารถใส่กลับด้านอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมถ้าใส่กลับด้านอย่างนี้ท่านจะเห็นว่าเวลาท่านล้างเนี่ยมือไม้ก็อาจจะเนี่ยมันตำมือก็ได้เวลาท่านล้วงๆไว้ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องพลิกลองเอาด้านเรียบนี่มาแล้วเอาตัวเนี้ยครับเข้าไปหนีบกับไอตัวบังโคลนนี้กับตัว ตัวขอบอ่ะเหมือนด้านหลังนะครับแต่ว่า เข้าไปกับตัวขอบเลยเนี่ยนะการใส่ก็เหมือนกับ ด้านหลังเนี่ย เนี่ยครับผมมันจะเข้าไป หนีบบังโคลนตัวนี้กับ กับขอบอะ กับขอบตัวเนี้ยกับขอบบังโคลนเนี่ยเนี่ยมันมีขอบอยู่ไหมเนี่ย เนี่ยมันมีขอบอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหนีบขอบบังโคลนที่เราใส่กับขอบของตัวรถ บังโคลนตัวเนี้ยขอบตัวเนี้ยนะครับ นะก็ไม่ยากนะก็ดันเข้ามา ดันเข้ามาเลยนะครับผมเนี่ยดันให้มันแน่น ที่ปัญหามันมีอยู่ที่ว่าคลิปตัวที่โรงงานให้มาตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม มันมีคลิปอยู่ตัวนึงคลิปตัวเนี้ย ขนาดของมันเนี่ยมันสั้นมันไม่สามารถใส่ได้ แล้วก็ มันจะยึดด้วยน็อตแบบด้านหลังอีกหนึ่งหนึ่งตำแหน่ง เนี่ย มันจะมี น็อตยึดอยู่ด้านหลังครับผม เนี่ยครับผมมันจะมีน็อตยึดอยู่เห็นไหม เนี่ยน็อตเนี่ย เนี่ย เนี่ย ซึ่งน็อตตัวนี้ก็แบบเดียวกัน แบบเดียวกันก็คือว่า ใช้ ไขควงสี่แฉกมันก็ลำบาก เนี่ยใช้น็อตของผมเนี่ย เนี่ยใช้น็อตตัวนี้นะครับเข้าไปเนี่ยมันจะตรงล็อกพอดีของมัน เนี่ยท่านก็ขัน ก็เป็นตะปูเกลียวเหมือนด้านหลังนะครับเนี่ยก็อยู่แล้วครับผม เนี่ยนะแล้วก็ขันเข้า ขันให้แน่นพอตึงมือนะครับไม่ไม่งั้นพลาสติกมันฉีกขาดได้แล้วมันก็จะไม่อยู่ ก็ประมาณนี้แค่นี้เอง นะครับในด้านหน้า นะครับผม ก็จะมีคลิปตัวนี้ คลิปตัวนี้นะครับไว้รัดระหว่างบังโคลนกับ ตัว ตัวรถบังโคลนตัวรถกับบังโคลนที่เราใส่ ส่วนพุกตัวนี้นะครับที่ท่านถามว่าไซส์อะไรเนี่ย ก็ต้องซื้อตุนเอาไว้ก็อยู่ในตามคลิปที่เป็นรูปภาพที่ผมทำไว้ นะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะแงะคลิปออกมาให้ดูพุกอะตัวพุกอะ กิ๊บล็อกเขาเรียกกิ๊บล็อกก็ได้ เนี่ยครับเนี่ย นะครับผมนี่แล้วก็มาวางเทียบ นี่คือตัวที่ผมมีนะฮะ ไซส์ประมาณนี้ เนี่ยไซส์ประมาณนี้ ความยาวก็ประมาณนี้ นะโอเคนะครับผมนะ ไซส์ประมาณนี้ความยาวประมาณนี้ มันก็จะยาวที่ถ้าเราไปเทียบกับของเก่าหน่อย ของเก่าหมายถึงของที่ติดรถมานะครับผม อยู่ด้านบนนะฮะตัวติดรถนี่อยู่ด้านบนตัวที่ผมใส่อยู่ด้านล่าง นะครับผมอ่ะลน ทำยากอยู่ทำคลิปนี่คนเดียวมือเดียว เห็นไหมความยาวมันจะต่างกันนะครับท่าน ตัวบนนะของติดโรงงานมา ส่วนตัวล่างเห็นไหม ยาว นะความยาวแต่ว่าไซส์ความกว้างของเดือยมันนะต้องเท่ากัน นะต้องเท่ากันดูลักษณะนะฮะเห็นไหม ท่านก็ไปหาซื้อตามร้านอะไหล่ยนต์นะครับผมโอเคนะแต่ถ้าเอาตัวบอลใส่เนี่ย มันไม่ได้แล้วครับผมมันไม่ถึงมันไม่สามารถยึดนี่มันมีสิทธิ์หลุดได้ มีสิทธิ์หลุดได้ถ้าเกี่ยวแรงๆแต่ที่จริงอ่ะ อ่ามันอยู่ด้วยคลิปตัวนี้กับน็อตตัวล่างที่ล็อกก็โอเคนะแต่เพื่อความมั่นใจเราก็เปลี่ยนคลิปหน่อย เปลี่ยนคลิปตัวนี้ครับผม เนี่ยครับออกมาหลุดเลย นะครับโอเค โอเคนะครับผมจะใส่กลับไปแล้ว เนี่ยพอเข้าที่เข้าทางก็กดล็อกนี่ครับผม โอเคอันนี้ก็มั่นใจแล้วว่าอยู่แน่นะครับเพราะนั้นก็อันนี้ก็จบวิธีการติดตั้งบังโคลน เสริมความหล่อให้ ให้อะไรนะ BYD Design <laughs> ก็แปลกไม่ยอมใส่มาให้ก็เมืองจีนนะนะเขาไม่ค่อยมีอะไรไม่เหมือนเมืองไทยน้ำขุ่นโคลนแต่ตอนผมไม่ใส่บังโคลนเนี่ย นะขี้ดินทับน้ำอะไรก็ ก็ไปถึงโซนนี้หมดนะครับนะส่วนด้านหลังของเรานะครับเมื่อไม่ใส่บังโคลนเนี่ย นะครับขี้โคลนนะครับก็จะมาเต็มเต็มบั้นท้ายในโซนสีดำตรงนี้หมดเลยเนี่ยโซนตรงเนี้ยนะโซนตรงเนี้ย นะมันจะขี้โคลนมาเลยแต่พอใส่นี้แล้วก็โอเคจับ <laughs> เพราะว่าจะไปว่าบริษัทเขาก็ไม่ได้นะเพราะว่าเมืองจีน ยุโรปทำขายเนี่ยมันไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยมีหน้า หน้าอะไรหน้าฝนนั่นเฉยแฉะ ถนนหนทางก็ยังหลุมพระจันทร์อะไรมากมายก่ายกองนะครับนะเพราะนั้น <laughs> มีดีกว่าไม่มีนะครับเนี่ยโอเคนะก็ขอจบ คลิป การติดตั้ง อะไรนะบังโคลน นะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับมีคนบอกว่าถ่ายไปด้านหน้าด้วยก็ไกล งั้นของนี้ก็สั่งซื้อมาจาก เว็บ Shopee ซึ่งลูกชายเป็นคนสั่งซื้อมาเนี่ยภาษาจีนชัดๆเลย <laughs> มีสี่ชิ้นสี่พีซอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับผม เนี่ยน็อตผมไม่ได้ใช้เลย น็อตที่แถมมานะครับผมเพราะว่ามันใช้ของเดิมที่ที่มีติดอยู่ตรงเนี้ยที่ถอดออกมาซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับก็ขอจบ การติดตั้งบังโคลน BYD ซึ่งมีสมาชิกใน BYD Thailand เรียกร้องผมมาว่าติดยังไงพี่ง่ายยากไม่ซื้อที่ไหนกันบ้างอันนี้ก็น่าจะละเอียดนะครับว่าพาดลิงก์ YouTube ให้ดูเนี่ยครับสวัสดีครับผม